เอ่อเพื่อนๆวันนี้ผมมาไม่ทันให้คุณน้องๆใส่ยาง ก้อนยางได้กี่ได้กี่กระสอบครับคุณน้องวันนี้ โอ้วันนี้สิบโอ้โห วันนี้สิบเราได้เงินหมื่นแน่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณน้องหิวแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวพี่ พี่พี่เอามาให้ไม่ไม่หมดพอดีเอาแหนมมาให้คุณน้องครับ คุณน้อง
ใจดีมากเลย
อ๋อเอาแหนมให้คุณน้องครับ พอดีผมทำแหนมที่บ้านนะครับเพื่อนๆให้คุณน้องไปฝากให้น้องอะไรนะน้องเปิ้ล เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่กินนั่นแหละกินตัวนี้ดีกว่า
อะไร
มีประโยชน์ พี่ไปกินอันนั้น
เดี๋ยวแต่วันนี้มันไม่ขึ้นหน้าพี่หมอ
อะไร ไหนดูดิ
ฮะ
มันเหมือนกันไหมมือ
มันไม่ขึ้นหน้าปันนี้แบบนี้นะมันไม่เหมาะสำหรับท้องผมนะนี่
เออ
มันจะไม่สับสน
เออเออ วันนี้วันนี้เราเราจะได้เป็นหมื่นไหมคุณน้อง ไม่ได้
ได้
โอ้ยได้ดีใจครับเพื่อนเพื่อนครับดูครับคุณน้องบอกว่าวันนี้
อย่างน้อยหมื่นหนึ่ง
หนึ่งน้อยหนึ่งหมื่นอุ้ยวันนี้รอดตายเพราะว่าผมจ้องจ่ายให้กับ คุณพี่ที่มาทำอะไรอ่ะเขาเอาสามพันน้อง
สามพันเหรอ
สามพันถ้วนโชคดีพี่คิดว่าเป็นสี่พันห้าทั้งหมดแหละ
ทั้งหมดเหรอ ทั้งหมดใช่ไหม
ทั้งหมดแหละ
โอ้ถูกเลยสามพัน
ถูกละ ถือว่าเดี๋ยวปีหน้าไม่ปีรองหน้าเราเราอีกไม่กี่วันเรางวดใหม่เรามาถม
ไม่เวลาเราขายยางพี่หมอเอาตังค์ในนี่แหละ
เอาดังให้ไปถมให้เต็มนะโซนนั้นมีอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวถมให้เต็ม
ต้องถมตรงเนี้ยที่ที่ตังขึ้นเนี่ย
อ่าทางขึ้นเออ
เออตรงนั้นแหละติดจุดๆเลย
ทางทางนี้อีกลำหนึ่งแล้วก็ไปนู่นไปไปนู่นอีกลำหนึ่งเนาะ นะมันไม่เข้ามาสองลำนะคืนนี้นะเออโอเคตรงนั้นเรียบร้อยละเอาเพื่อนๆวันนี้ได้ท่านราคาเท่าไหร่
สามเอ็ด
สามสิบหนึ่งครับเพื่อนๆวันนี้สามสิบหนึ่งเดี๋ยวให้เป็นน้องๆเขากินอะไรกันก่อนแล้วผมคงจะลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ